สวัสดีครับกลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจ.News กับผมณัฐวุฒิ ขันธพลครับสำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอบจ.ภูเก็ตได้มีการจัดโครงการในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ นั่นก็คือการเพ้นผ้าบาติกนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้ในช่วงของโควิด -19 นี้นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ สกู๊ปพิเศษอบจ.ภูเก็ต โครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากพิษโควิด -19 โดยอบจ.ภูเก็ต ปัจจุบันแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในประเทศไทย รวมถึงจังหวัดภูเก็ต มียอดจำนวนผู้ที่รักษาหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ยอดผู้ป่วยติดเชื้อภายในประเทศยังคงเป็นศูนย์อย่างต่อเนื่อง โดยผู้ป่วยติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แต่ในช่วงที่ประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบในภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะภาคธุรกิจบริการและการท่องเที่ยว ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทำให้พนักงานในกลุ่มธุรกิจดังกล่าว ต้องโดนพักงานหรือถูกเลิกจ้าง เป็นเหตุให้ประชาชนขาดรายได้ และไม่มีเงินสำหรับค่าครองชีพในส่วนต่างๆ ที่จำเป็น เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเทอมบุตร เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยสจ.ทั้ง 24 เขต และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงได้มีมติอนุมัติงบประมาณ เพื่อสนับสนุนในการจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ หลักสูตรการเพ้นผ้าบาเต๊ะภูเก็ต เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความสามารถในด้านของงานฝีมือ เพิ่มทักษะการฝึกฝนอาชีพให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อสร้างประสบการณ์ โอกาส และทางเลือกในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะเป็นการหารายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในอีกทางหนึ่ง โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นด้วยกัน 2 รุ่น ได้แก่ รุ่นที่ 1 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม และรุ่นที่ 2 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2563
ค่ะสำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพนะคะในเรื่องของการเพ้นผ้าบาเต๊ะ ในส่วนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะมีความเป็นห่วง ของอาชีพที่จะ ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในเขตพื้นที่ได้สามารถที่จะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยได้รับการอนุมัติงบประมาณนะคะจากท่านสมาชิก ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้ให้กับสำนักปลัดนะคะที่ได้จัดให้กับพี่น้องประชาชนได้มาฝึก เพื่อจะไปนำไปประกอบอาชีพซึ่งก็คิดว่าก็เป็นโครงการหนึ่งนะคะนอกจากที่จะส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตเองในเรื่องของผ้า ปาเต๊ะนะคะ ก็ยังสามารถที่จะมาต่อยอดให้ผ้าปาเต๊ะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสามารถที่จะ เพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้กับพี่น้องที่จะเข้ามาฝึกอบรมนะคะเพราะฉะนั้น ในรุ่นต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้ฝึกอบรมอีกก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีความสนใจแล้วก็คิดว่า เราจะช่วยกันนะคะในการที่จะส่งเสริมให้อัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็น สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ หลังจากนี้ไปแล้วองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะพยายามนำ โครงการดีๆที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องนะคะเพื่อจะ ให้พวกเราได้สามารถ ใช้ สิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดเราให้มีมูลค่าแล้วก็สร้างอาชีพให้กับพวกเรานะคะตรงนี้ก็จะ เร่งแล้วก็พยายามที่จะนำ โครงการส่งเสริมอาชีพหลายๆโครงการนะคะที่จะ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ
และในสภาวะปัจจุบันที่โลกต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลก ดังนั้นเพื่อความมั่นคงทางการเงิน ทุกท่านควรใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า ใช้จ่ายอย่างประหยัด แสวงหาช่องทางสร้างรายได้ที่เหมาะสมกับตนเองและยุคสมัย รวมทั้งท่านที่มีกำลังในการซื้อ สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ดังที่ภาครัฐได้มีการส่งเสริม เพื่อเป็นการกระตุ้นในการจ้างงาน และส่งเสริมให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวและบริการมีรายได้ดังเดิม สกู๊ปพิเศษอบจ.ภูเก็ต และนี่ก็คืออีกหนึ่งมาตรการของอบจ.ภูเก็ตนั่นเองนะครับที่เป็นการส่งเสริมอาชีพ และก็เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด -19 นั่นเองครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับอบจ.ภูเก็ตได้ร่วมประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2563 เวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายสาโรจน์ อังคณาพิลาศ สมาชิกสภาอำเภอเมืองเขต 2 ประธานในการประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1/2563 2563 โดยมีนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางสาวชุติมาสนิทเปรม นางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1/2563 ซึ่งในการประชุมได้กล่าวถึงการปรับปรุงซ่อมแซมสนามกีฬาทั้งเรื่องไฟส่องสว่าง การเปิดปิดไฟและพื้นสนามกีฬาที่ทางอบจ.ภูเก็ตได้เป็นผู้รับผิดชอบดูแล ทั้งนี้จะมีการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความรวดเร็วให้ทันและเพียงพอต่อการมาใช้งานของประชาชน
และในการประชุมในครั้งนี้นะครับได้มีการพูดคุยหารือเกี่ยวกับการปรับปรุงในเรื่องของสนามกีฬาที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.ภูเก็ตนั่นเองครับและในช่วงต่อไปนะครับไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจ. News ในช่วงที่2ครับ
อบจ.ภูเก็ตเชิญชวนร่วมอนุรักษ์ประเพณีพ้อต่อภูเก็ตพ้อต่อ Festival ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน 2563 ซึ่งเป็นงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษ เป็นประเพณีแห่งความกตัญญูที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ตามคติความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน วันที่ 31 สิงหาคม 2563 และวันที่ 7 กันยายน 2563 ณ พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว ถนนกระบี่ วันที่ 2 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าฮกหงวนกง วงเวียนหอนาฬิกา วันที่ 3 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าจ้ออ๋อง ถนนกระบี่ วันที่ 6 ถึง 16 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าพ่อต่อกง บางเหนียว จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมงานดังกล่าว อบจ.ภูเก็ต ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
กลับมารับชมข่าวสารบริการชาวบ้านอบจ. News ในช่วงที่2ครับและในประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้มีการจัดโครงการอบรมในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษานั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตจัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2563 เวลา 8:30 น.ณ ห้องจามจุรี 1 โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน นำโดย นางสาวชุติมาสนิทเปรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานในพิธีเปิดการอบรม พร้อมด้วย นายอับดุลกอเดล โกบยาหยัง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กิจกรรมอบรม เชิงปฏิบัติการ พัฒนาครู สู่การเรียนการสอน เชิงกระบวนการ เพื่อมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนายกระดับคุณภาพครูผู้สอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้มีความก้าวหน้าและทันสมัยทั้งนี้ทางอบจ.ภูเก็ตได้จัดการอบรมครั้งนี้ขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะกระบวนการในการสอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานและเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อผู้เรียนและมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ยั่งยืนต่อไป
และโครงการในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรครู ให้มีความรู้ความสามารถที่ก้าวทันยุคก้าวทันสมัย รวมถึงเพื่อเป็นการเพิ่มในเรื่องของศักยภาพ และก็เป็นการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของระบบการศึกษาไทยนั่นเองครับและในประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้จัดโครงการพัฒนาสมรรถนะข้าราชการ พนักงานของอบจ.ในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตจัดโครงการพัฒนาสมรรถนะข้าราชการพนักงานอบจ.ภูเก็ตในการปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วย นางสาวชุติมาสนิทเปรม นางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะในการปฏิบัติงานของข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างของอบจ.ภูเก็ต หลักสูตร การจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องภายใต้บทบาทบุคลากรของอปท.ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-18 สิงหาคม 2563 ณ โรงแรม เดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ตเข้าร่วมอบรมจำนวน 300 คน นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวว่า อบจ.ภูเก็ตจัดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อให้บุคลากรได้เพิ่มความรู้ทักษะความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายเงินของอปท.และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายระเบียบแนวทางและวิธีปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณรวมทั้งลดข้อผิดพลาดหรือข้อทักท้วงจากหน่วยตรวจสอบทำให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดด้านนางสิริพรชูเกิดผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่อบจ.กล่าวว่าอบจ.ภูเก็ตเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดที่มีภารกิจอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งให้สามารถกำหนดกรอบในการปกครองตนเองตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่นและความเป็นอิสระในการกำหนดนโยบายปกครองการบริหารงานบุคคลการเงินและการคลังทั้งนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดดังนั้นอบจ.ภูเก็ตจึงได้จัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ และนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้ถูกต้อง โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์อุศนีทอย หัวหน้าฝ่ายระเบียบการเบิกจ่ายเงินของอปท.และอาจารย์พรสวรรค์ศรีสุพรรณผู้อำนวยการกลุ่มงานการเงินกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการอบรม
และโครงการในครั้งนี้นะครับก็ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในการบริการประชาชนที่โปร่งใสและเป็นธรรมสามารถตรวจสอบได้นั่นเองครับส่วนประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้จัดทำโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายป้องกันการทุจริตนั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตจัดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายป้องกันการทุจริตเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมพาโก้แกลนบอลรูมโรงแรมเดอะพาโก้ดีไซน์ภูเก็ตนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายป้องกันการทุจริตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการเป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้ซึ่งโครงการนี้ได้จัดขึ้นเพื่อระดมความคิดและปลุกจิตสำนึกในการต่อต้านและป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืนของเครือข่ายป้องกันการทุจริตแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการต่อต้านและป้องกันการทุจริตของเครือข่ายป้องกันการทุจริตพร้อมทั้งนำความรู้และทักษะไปเผยแพร่สร้างและปลุกจิตสำนึกในกลุ่มนักเรียนเยาวชน
และโครงการในครั้งนี้นะครับได้มีการจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการระดมความคิดรวมถึงปลุกจิตสำนึกในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนั่นเองครับส่วนประเด็นถัดมานะครับอบจ.ภูเก็ตได้มีการจัดทำโครงการในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนั่นก็คือการเพ้นผ้าบาติกนั่นเองครับส่วนรายละเอียดและบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพหลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะภูเก็ตรุ่นที่ 1 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพหลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะภูเก็ตรุ่นที่ 1 โดยมีนางสาวกมลทิพย์เหงชวนหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการพร้อมด้วยนางสาวชุติมาสนิทเปรมนางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ในการจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพหลักสูตร การเพ้นผ้าปาเต๊ะภูเก็ต มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการให้ความรู้ เพิ่มทักษะการฝึกฝนอาชีพ ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อสร้างประสบการณ์ โอกาส และทางเลือกในการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ซึ่งรุ่นที่ 1 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20-21 สิงหาคม 2563 รุ่นที่ 2 จัดขึ้นในวันที่ 27-28 สิงหาคม 2563
และโครงการที่จะทำขึ้นในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนนั้นได้มีการประกอบอาชีพรวมถึงเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับตัวเองในช่วงที่บางท่านนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองครับส่วนประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับอบจ.ภูเก็ตได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานอบจ.สัญจรครั้งที่ 2 ประจำปี 2563 นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อบจ.ภูเก็ตประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานอบจ.สัญจรครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2563 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางเสาวลักษณ์ จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานโครงการอบจ.สัญจรครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2563 พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยชาววัย รองประธานสภาอบจ.ภูเก็ต นายประสิทธิ์ สินสวภาค นายประวัติ พิมานพรหม สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วม ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกำหนดจัดงานโครงการอบจ.สัญจรครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2563 ในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคม 2563 ณ บริเวณด้านข้างปั๊มน้ำมันปตท.เมืองใหม่ ลานจอดรถ ตำบลเทพกระษัตรี เวลา 8:30 น.ถึง 14 น.โดยร่วมกับจังหวัดภูเก็ตและองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกระษัตรี เพื่อพบปะเยี่ยมเยียน รับฟังความคิดเห็น ปัญหาความต้องการของประชาชน จัดบริการสาธารณะในการพัฒนาท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมการออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชน ทั้งของหน่วยงานราชการและเอกชน การให้ความบันเทิง และการจัดเวทีประชาคม ตลอดจนมุ่งสร้างความรักความสามัคคี ความปลองดอง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน และได้กำหนดพิธีเปิดเวลา 9:45 น.จึงได้จัดประชุมในครั้งนี้เพื่อรับทราบข้อมูลการเตรียมการจัดกิจกรรม และปรึกษาหารือในข้อเสนอแนะแนวทางในการจัดโครงการ
สำหรับโครงการอบจ.สัญจรนะครับเป็นโครงการที่อบจ.จัดขึ้นเป็นประจำนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนรวมถึงเป็นการยกขบวนในเรื่องของศูนย์บริการต่างๆไปบริการประชาชนถึงพื้นที่นั่นเองนะครับโดยในครั้งนี้จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนั่นเองครับและในครั้งหน้าอบจ. News ข่าวบริการชาวบ้านจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมนั้นสามารถติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับและในวันนี้ผมณัฐวุฒิ ขันธพลต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อบจ.ภูเก็ตเชิญชวนร่วมอนุรักษ์ประเพณีพ้อต่อภูเก็ตพ้อต่อ Festival ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน 2563 ซึ่งเป็นงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษ เป็นประเพณีแห่งความกตัญญูที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ตามคติความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน วันที่ 31 สิงหาคม 2563 และวันที่ 7 กันยายน 2563 ณ พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว ถนนกระบี่ วันที่ 2 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าฮกหงวนกง วงเวียนหอนาฬิกา วันที่ 3 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าจ้ออ๋อง ถนนกระบี่ วันที่ 6 ถึง 16 กันยายน 2563 ณ ศาลเจ้าพ่อต่อกง บางเหนียว จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมงานดังกล่าว อบจ.ภูเก็ต ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต